อ่ะโอเค จะเริ่มแล้วนะ อันเนี้ย คือที่พี่คิดแผนแบบประกันให้กับลูกค้านะ ผู้หญิงไทยอายุ หกสิบห้า ปีให้โจทย์มาว่าต้องการวางแผนภาษี เพราะว่าทุกวันนี้เขาจ่ายอ่า เสียภาษีอ่ะเขาบอกกับพี่ว่าต่อเดือนเนี่ยเขาจ่ายเดือนละ สองพันห้าร้อย เพราะฉะนั้น หนึ่ง ปีเขาจะจ่ายภาษีอยู่ประมาณ สาม สามหมื่น เนาะพี่ก็เลยเอาเบี้ยกลมๆ สามหมื่น เนี้ยมาตั้งเป็นโจทย์ของเบี้ยประกันที่จะต้องจ่ายต่อปี แต่เนี้ยมันมีวิธีการคิดการคำนวณภาษีอีกแบบหนึ่งคำนวณจากรายได้นะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นวิธีแรก วิธีแรกก็คือคำนวณจากภาษีที่เขาเสีย อีกวิธีหนึ่งก็คือคำนวณจากรายได้นะ จะเห็นว่า เขาบอกพี่ว่า รายได้เนี่ยต่อเดือนเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น เพราะฉะนั้นต่อปีก็จะเป็น หกแสน นะ เพราะฉะนั้นหนึ่ง หกแสน ต่อปีเนี่ยก็คือจะเป็นรายได้รวม นะ แล้วก็เอามาหักค่าลดหย่อน ทุกคนจะมีหักค่าลดหย่อน หนึ่งแสน แล้วก็หักค่าใช้จ่ายส่วนตัวอีก หกหมื่น หกแสน ลบ หนึ่งแสน ลบ หกหมื่น ก็จะเหลือ สี่แสนสี่หมื่น สี่แสนสี่หมื่น เนี้ยก็คือเงินได้สุทธิที่เอามาคำนวณภาษี เงินได้สุทธิที่เอามาคำนวณภาษีก็คือยอดนี้ ไม่ได้หมายความว่าลูกค้าจะต้องจ่ายเบี้ย อ่า จ่ายภาษีให้รัฐบาลเท่านี้นะ มันจะมีวิธีการคิดแบบขั้นบันได เรามาดูวิธีการคิดแบบขั้นบันไดนะ ขั้นแรก ถ้าเกิดว่าเงินได้สุทธิเนี้ย ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ลูกค้าหรือว่า อ่า ผู้ที่มีเงินได้เนี่ยไม่ต้องเสียภาษีเลย แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เงินได้สุทธิช่องเนี้ย มันอยู่ตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาท จนถึง สามแสน เนี่ย ลูกค้าจะต้องเสียภาษี โดยวิธีการคิดคำนวณอัตราภาษีก็คือ เอ่อ ช่วงเล้งของ สามแสน ลบ หนึ่งแสน ห้าหมื่นหนึ่ง เนี่ย เล้งตรงเนี้ยมันมีช่วงอยู่ที่ หนึ่งแสนห้า หนึ่งแสนห้าหมื่น ก็เอามาคำนวณกับอัตราภาษีขั้นนี้ ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ก็เท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูกค้ามีรายได้อยู่ที่ สามแสน นะ เงินได้สุทธิอยู่ที่ สามแสน เขาจะต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาล เจ็ดพันห้าร้อย ถ้าไม่อยากเสียภาษีทำไง เอาไอ้ เจ็ดพันห้าร้อย เนี้ยไปซื้อทุนประกันชีวิต หรือประกันสุขภาพก็ได้ ประกันชีวิตลดหย่อนได้ หนึ่งแสน ประกันสุขภาพลดได้ สองหมื่นห้าพัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสุขภาพและชีวิตต้องไม่เกิน หนึ่งแสน นะ แต่สำหรับเคสเนี้ยเงินได้สุทธิอยู่ที่ช่วง สี่แสนสี่หมื่น งั้นก็แสดงว่าเกิน สามหมื่น ช่องนี้แล้ว งั้นก็มาดูช่องนี้ ขั้นนี้ก็คือ สามแสนหนึ่ง บาทจนถึง ห้าแสน งั้นเราก็มาดูว่า ไอ้ช่วง สี่แสนสี่หมื่น เนี่ย ระหว่าง สามแสนหนึ่ง จนกระทั่งถึง สี่แสนสี่หมื่น เนี่ย มันมีค่าช่วงตัวเลขอยู่เท่าไหร่ ก็มาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ เราก็จะได้เป็นตัวเลข สี่แสนสี่หมื่น ลบด้วย สามแสนหนึ่ง ก็จะได้ตัวเลขช่องนี้ ก็จะได้เป็น หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คูณกับอัตราภาษีช่องนี้ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอา ศูนย์จุดหนึ่ง มาคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง มาคูณ ก็ได้เป็น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วลูกค้าเคสนี้จะเสียภาษีให้รัฐบาลเท่าไหร่ ก็เอา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บวกกับ เจ็ดพันห้าร้อย ก็จะเป็นยอดเงินที่ต้องเสียภาษีก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เราจะเอายอดตรงนี้มาคำนวณเป็นเบี้ยประกันที่ลูกค้าซื้อประกันต่อปีก็ได้ อ่า อันนี้คือวิธีคิดแบบสองแบบนะ เพราะว่าลูกค้าลูกค้าบอกมาสองแบบ ลูกค้าบอกพี่ว่ามีรายได้เท่านี้ต่อเดือน แต่ลูกค้าก็บอกมาอีกว่าโดนหักภาษีเท่านี้ต่อเดือน ก็เลยก็เลยยังงงว่าจริงๆแล้วเขาโดนหักภาษีเท่าไหร่กันแน่ พี่ก็เลยเอาแม็กซิมัมเบี้ยที่ สามหมื่น เนี้ยมาคิดเป็นแบบประกันลดหย่อนภาษีให้ลูกค้า ก็เลยได้มาเป็นแบบประกันอันนี้ วิธีการอธิบายแบบบ้านๆมาก ก็คือแบบประกันอันนี้ก็คือเป็นแบบสะสมทรัพย์นะ เห็นตัวเลขเนาะ สิบห้าทับยี่สิบห้า ก็คือจ่ายเบี้ย สิบห้า ปี คุ้มครองถึง ยี่สิบห้า ปี ก็คือจ่ายเบี้ยมาทั้งหมด สิบห้า ปีแล้วแหละ แต่ว่าจะได้เงินคืนเป็นเงินก้อนเนี่ย ปีที่ ยี่สิบห้า ที่จ่ายเบี้ย แล้วก็ระหว่างสัญญาก็จะมีเงินคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันทุกๆปีตั้งแต่ปีที่ สิบหก จนถึงปีที่ ยี่สิบห้า พอปีที่ ยี่สิบห้า ก็จะได้อีก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน จากทุนประกัน สี่แสน นะ ทุน สี่แสน เนี่ย ลูกค้าจ่ายเบี้ยอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันหกร้อย ต่อปี เรามาดูว่า สามหมื่นห้าพันหกร้อย ต่อปีเนี่ย ลูกค้าจ่าย สิบห้า ปี เป็นเบี้ยทั้งหมด ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน แต่ลูกค้าเคสนี้ตรวจสุขภาพแล้วสุขภาพขั้นดี เนื่องจากว่ามีโรคประจำตัว ลำดับระดับสุขภาพอ่ะ มันจะมี A B C D E เคสเนี้ยจัดว่าอยู่ประเภท D ก็คือเป็นเบาหวาน แล้วก็มีแถลงพวกกรดไหลย้อนอะไรร่วมด้วย แล้วก็ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ตรวจเอ็กซเรย์ปอดแล้ว บริษัทพิจารณาว่าสุขภาพขั้นดี ก็เลยโดนปรับเบี้ยขึ้น เป็นปีละ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่ บาท แต่นี้ลูกค้าต้องจ่ายไปทั้งหมด สิบห้า ปี ก็จะรวมเป็นเบี้ยเท่านี้ อ่า แล้วมันก็จะกลายเป็นเบี้ยที่ลูกค้าต้องจ่ายจะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น ห้าพันหกร้อย แต่เงินคืนตลอดสัญญาไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีสุดท้ายแล้วก็เงินก้อนปีสุดท้ายเนี่ย ลูกค้าจะได้อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน แต่ลูกค้าจ่ายเบี้ยอยู่ที่เท่านี้งั้นแสดงว่าลูกค้าจะติดลบจากการจ่ายเบี้ยที่ต้องจ่ายเกินอ่ะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบ แต่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบ เนี้ย ยังไม่รวมการลดหย่อนภาษีที่ลูกค้าจะได้รับคืนจากรัฐบาลนะ ก็คือเบี้ยที่ลูกค้าจ่ายต่อปีเนี่ยเป็นกลมๆแล้วเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยมันรวมกันประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ซึ่งถ้าฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าลูกค้าจ่ายเบี้ยประกันอยู่ที่ สี่หมื่น ลูกค้าจะได้เงินคืนภาษีอยู่ที่ สี่พัน ต่อปี ถ้า สี่พัน ต่อปีคูณ สิบห้า ก็จะเป็น หกหมื่น ถ้า หกหมื่น จากเดิมที่เคยติดลบ ระหว่างเบี้ยที่จ่ายกับเงินคืนที่บริษัทจ่าย ก็คือ หกหมื่น เนี่ยมันได้กว่ามากกว่าค่าที่ติดลบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วลูกค้าเคสเนี้ยก็จะได้กำไรอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ประมาณนี้เลขกลมๆ แต่ยังไงลูกค้ารายนี้ก็ ขอที่จะ ยกเลิกกรมธรรม์เพราะว่า คิดว่า อืมบริษัทเอาเปรียบแล้วก็ ไม่ได้เงินสะสมที่ที่มากพอคิดว่าจะเอาเงินตรงเนี้ยไปซื้อที่ดินดีกว่าไม่ได้ต้องการทุนชีวิต ไม่ได้ต้องการหลักๆไม่ได้ต้องการทุนชีวิต สี่แสน เนี่ยให้ลูกหลานหรืออะไร หลักๆคือต้องการลดหย่อนภาษีและออมทรัพย์ ค่ะจบประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าซื้ออ่ะก็ได้ติดบวกอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่า ไม่ได้ติดลบอะไร